สวัสดีครับ เชิญน้องโจลีนะครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ สวัสดีครับ เชิญน้องโจลีนะครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โจริน งาน Cat Award ด้วยนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ แล้วก็งานมอบรางวัลวันนี้นะคะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ขอบคุณ For I ทุกๆคนด้วยนะคะ ที่โหวตให้ โฟร์อีฟ แล้วก็โหวตให้โจนะคะ ก็จะเป็นสาวไว้ใส
โจรินคำพีรพันธ์ครับผม ยินดีด้วยครับ สวัสดีครับ
อุ้ยพี่โจ
เชิญน้องโจลีนะครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
เฮ้ยทำไมวันนี้เซ็กซี่ขนาดนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ โจรินคัมภีรพันธ์นะคะ หรือว่าโจริน โฟร์อีฟ ค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ ก็ขอบคุณงาน Cat Award
สวัสดีครับ เชิญน้องโจลีนะครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โจรินคัมภีรพันธ์นะคะ หรือว่าโจรินโฟ
ยินดีด้วยนะครับผมกับวงแอตลาสนะครับ นะครับเดี๋ยวเชิญนะครับแอตลาสนะครับผมกล่าวความรู้สึกนะครับผมกับรางวัลนี้หนะครับ
เอ่อสวัสดีครับ เอ่อสวัสดีครับพวกเรา ATLAS ครับ ก็ เอ่อครับผมตื่นเต้นมากๆครับ ก็เป็นรางวัลแรกๆของพวกเรา ATLAS นะครับผมก็ขอบคุณ Kazz Kazz Magazine Cat Award ในครั้งนี้มากๆนะครับ ที่ให้รางวัลนี้กับพวกเรานะครับผมแล้วก็ขอบคุณ ALIZ ทุกคนนะฮะถ้าไม่มี ALIZ ก็ ไม่มี ATLAS นะฮะขอบคุณมากๆจริงครับเออขอบคุณ
ครับพัดครับจากลิต้า สวัสดีครับ
You are my treasure. Oh, you are my treasure. เธอฉันมีความหมายเมื่อทำความหมายเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ
เชิญน้องอาอายนะครับ กล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับเชิญครับ
ปรับได้จ้าปรับลงมาเลย
เออ <laughs> โอเคค่ะ เออสวัสดีนะคะ I โฟร์ Eve นะคะ ค่ะก็ไม่สูงมาก ๆ เลย ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทาง Kazz Award นะคะสำหรับรางวัลนี้ แล้วก็ขอบคุณ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ